เด็กสมัยใหม่นะครับผมก็ยอมรับ เราก็สู้เขาไม่ได้ แล้วผู้ใหญ่ของเราเองมันเนี่ยมีเขาคิดถึงเราหรือเราคิดถึงเขาส่งความคิดถึงไปหากันนะครับด้วยแอปพลิเคชันนะครับตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับผม ผมก็ขอชื่นชมด้วยกันแล้วกันนะครับนะในตอนเช้าในกิจกรรมของเราครับ เอาออกกำลังกายเนี่ยเขาจัดลำดับแล้วเป็นอันดับที่แปด อันดับหนึ่งคือทำไงให้มีอารมณ์ มีอารมณ์ดี ครับ ครับต้องขอขอบคุณนะครับผู้ร่วมนะครับมีจิตศรัทธาที่จัดตั้งกองทุนนะครับป่าชุมชนของเรานะครับคุณพ่อสะอาดคุณแม่จันเพ็งไกรสอนลักษณ์ห้าร้อยบาท คุณครูปกครองคุณโสภาเทพสิงห์สองร้อยบาทอบตลำดวนสิทธิพานิชสองร้อยบาทนะครับ นายกสองตะเวทีนี่นายกเทียนเจือจานและก็คุณวัฒนยาสิริพงไพศาลร่วมบริจาคไอศกรีมอีกหนึ่งถังขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอให้บุญที่ท่านได้ร่วมกันวันนี้นะ นำส่งได้รับพระอานิสงส์ผลบุญนี้ด้วยเถิดและก็ขอสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือให้ท่านมีสุขภาพกายสุขภาพใจ นะที่สมบูรณ์แข็งแรงต่อไปด้วยพระอานิสงส์อันนี้ครับ กับการรับบริจาคเข้ากองทุนรักษาป่าชุมชนของเรานะครับรับตลอดนะครับไม่ใช่เฉพาะวันนี้อย่างที่ผมได้ประชาสัมพันธ์ไปนะเบื้องต้นตรงนั้นนะครับ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ผมขออนุญาตเรียนกำหนดการเพราะท่านมาใหม่ขั้นตอนเอเข้ามาถึงแล้วเขาจะมีขั้นตอนอะไรได้บ้างเนาะนะอันนี้ผมขออนุญาตนะครับเรียนนำเสนออีกรอบหนึ่งนะครับโดยสังเขปดังต่อไปนี้ เมื่อทุกท่านพร้อม คราวนี้ผมคิดว่า เกือบจะพร้อมแล้วล่ะแค่มองดูตรงนี้นะครับ ถ้าของท่านอะไรลุกๆก็ต้องระวังนิดหนึ่งครับตรงนี้นะครับ หลังจากทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยประธานในพิธีเดินทางมาถึง ท่านก็นั่งสักครู่ ด้วยเวลาสมควร ฝ่ายพิธีการจะเรียนเชิญท่านประธานประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นเจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีลนะครับเสร็จเรียบร้อยพระสงฆ์สวดเจริญพุทธมนต์สืบชะตาป่า เสร็จแล้วจากนั้น จะประกอบพิธี เปิดนะครับของอนุโมทนา ก็พวกเราก็ รับพรจากพระนะครับเสร็จเรียบร้อยก็จะประกอบกิจกรรมบวชป่านะครับปลูกต้นไม้นะ ตามลำดับเสร็จแล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันนะครับ